นิยายเรื่องเซียนหมอหญิงแม่ลูกอ่อนตอนที่ 5 เสี่ยวเป่าอรชรกับจ่างสื่อจอมเฮงซวย ลำบากท่านประมุขจ่านแล้วเยี่ยนอีบยักหน้าขอบคุณท่าทางไม่ใส่ใจว่าจะเป็นที่รักหรือที่ชังของเยี่ยนจื่ออีเช่นนี้เมื่อประมุขแห่งหอสัตว์บรรพกาลเห็นเขาก็ทึกทักไปเองอีกว่า หลานสาวผ่านเรื่องราวมามากมายตั้งแต่อายุยังน้อยทำให้ขัดเกลาฝึกฝนจนมีจิตใจอันแข็งแกร่งเช่นนั้นข้าขอกลับก่อนนางหนูมีเรื่องอันใดก็มาหาข้าที่หอสัตว์บรรพกาลได้ทุกเมื่ออย่าได้เกรงใจ ประมุขแห่งหอสัตว์บรรพกาลพูดทิ้งท้ายก่อนจะเดินตรงออกไปยังหอผู้อาวุโสด้วยความไม่สบายใจเรื่องใหญ่โตเช่นนี้ต้องรายงานเหล่าผู้อาวุโสสิ เยี่ยนอีเอาแต่อุ้มเด็กน้อยที่ยังคงหลับสนิทนางไม่ได้ใส่ใจเรื่องอื่นนักหลังจากเหยียบย่ำเข้าไปในเรือนที่นางเคยอยู่ตั้งแต่เล็กจนโตความรู้สึกคุ้นเคยเหล่านั้นก็ทำให้นางคิดถึงเรื่องบางเรื่อง ทว่าในตอนนี้จู่ๆเจ้าตัวน้อยในอ้อมอกของนางก็ลืมตาขึ้นทำเอานางตกใจจนตัวเกร็งไปหมดไม่มีจิตใจครุ่นคิดอย่างอื่นแล้วเพราะว่านี่เป็นการลืมตาครั้งแรกของเจ้าตัวน้อยของนาง ยิ่งไปกว่านั้นดวงตาของเด็กน้อยช่างงดงามยิ่งนักขาวดำแยกชัดเจนขาวด่างปุยเมฆดำวาวด่างหินอัคนีส่องประกายสดใสงดงามมากจริงๆเนะเจ้าตัวน้อยที่กำลังถูกมารดาจ้องมองอยู่นั้นร้องเนะออกมาเบาๆมือน้อยๆอวบๆที่ถูกพันอยู่ในผ้าห่อตัวก็พยายามดิ้นเพื่อเป็นอิสระช่วยสาวใช้ก็มองอย่างประหลาดใจ นี่เป็นครั้งแรกเลยที่คุณชายน้อยร่าเริงเช่นนี้ดูท่าคุณชายน้อยจะชอบกลับมายังสำนักนะเจ้าคะ เนะเนะสิ่งมีชีวิตตัวน้อยร้องขึ้นประดุจฟังรู้เรื่องราวกับกำลังตอบกลับว่าใช่แล้ว ข้าชอบมากเลยเมื่อเอ๋อเห็นดังนี้ก็พูดเห็นด้วยว่าดูท่าคุณชายน้อยจะชอบสำนักชางอูมากจริงๆหัวใจของเยี่ยนอีละลายไปกับความร่าเริงของเด็กน้อยไปแล้วเสี่ยวเป่าชอบสำนักชางอูมากเช่นนี้เชียวหรือ เช่นนั้นแม่จะอยู่ที่นี่ไม่ไปไหนแล้วดีไหมจ๊ะเนะ อ้อแออ้อแอสิ่งมีชีวิตตัวน้อยดีใจมากเยี่ยนอียิ้มหากรู้แต่แรกว่าเสี่ยวเป่าจะชอบสำนักชางอูเช่นนี้นางคงกลับมาเร็วกว่านี้แล้วถึงแม้ว่าผู้คนที่นี่จะไม่ต้อนรับนางเท่าไรนัก ซ้ำร้ายยังคิดหาวิธีกำจัดนางทั้งครอบครัวอีกแต่ในเมื่อเจ้าตัวน้อยชอบที่นี่เช่นนั้นคนที่ไปก็ต้องเป็นคนที่นี่แล้วล่ะจุ๊บ สิ่งมีชีวิตตัวน้อยหอมแก้มมารดาที่อยู่ตรงหน้าสีหน้ายิ้มแย้มสดใสด้วยความดีใจราวกับเข้าใจในสิ่งที่มารดาพูดดวงตาของเยี่ยนอีเปล่งประกายระยิบระยับเสี่ยวเป่าหอมแก้มข้าเสี่ยวเป่าฉลาดนัก เขาหอมแก้มข้าด้วยเขาต้องชอบแม่อย่างข้ามากแน่ๆแน่นอนเจ้าค่ะ คุณชายน้อยต้องชอบท่านแน่นอนอยู่แล้วชุยชุยพูดสำทับทันทีถึงแม้นางจะคิดว่าคุณชายน้อยอาจจะหิวจึงแทะแก้มของคุณหนูใหญ่ก็ตาม555เยี่ยนอีมีความสุขนักนางจึงยิ้มร่าสดใสราวกับดวงอาทิตย์ สวยงามจนมิอาจคลาดสายตาได้และในขณะนั้นเองกู้หยวนเหิงก็ปรากฏตัวขึ้นเขาเจอนางอีกครั้งและตะลึงกับความงดงามของนางอีกครั้งเมื่อคิดว่าหญิงงามเช่นนี้เคยยอมทำทุกอย่างเพื่อเขา แม้จะต้องสละชื่อเสียงของตนเองเพื่อได้อยู่กับเขาเขาก็รู้สึกภาคภูมินักทว่าเมื่อนึกถึงเรื่องราวในคืนนั้นเขาไม่ได้อยู่ในเรือนจ่างสื่อหนึ่งด้วยซ้ำแต่เยี่ยนอีกลับมีข่าวพันนั้นกับเขา และนางยังตั้งท้องอีกด้วย เขาก็รู้สึกราวกับกลืนแมลงวันที่ตอมอุจจาระเข้าไปน่าขยะแขยงนัก แต่ถึงกระนั้นเมื่อครั้นเจ้าสำนักเยี่ยนมาหาและปริปากขอให้เขาแต่งงานกับเยี่ยนจืออีด้วยตนเองเขาก็ยินยอมเพราะหนึ่งคือเจ้าสำนักเยี่ยนมีข้อแลกเปลี่ยนที่ไม่แย่นักสองคือเพียงแค่นางยอมทำแท้ง แม้เขาจะรู้สึกขยะแขยงแต่ก็ใช่ว่าจะมิสามารถยอมรับได้เพียงแต่ว่ากู้หยวนเหิงไม่คิดว่านางจะไม่ยอม ยิ่งไปกว่านั้นนางยังหนีออกจากสำนักชางอูกลับไปเมืองเต๋อหยางเพื่อคลอดเด็กนรกคนนั้นเมื่อคิดถึงตรงนี้ ความรู้สึกภูมิใจของกู้หยวนเหิงก็กลับกลายเป็นความแค้นเคืองที่นางนอกใจในตาของเขาหม่นหมองลงแล้วมองไปยังทารกที่ถูกห่อตัวไว้เนะ สิ่งมีชีวิตตัวน้อยร้องขึ้นอย่างฉับไว เม่ยเอ๋อกวาดตามองไปที่กู้หยวนเหิงด้วยความแค้นเคืองใส่หัวออกมา นางรู้ว่าเขาอยู่ตรงนั้นตั้งนานแล้วเพียงแต่คุณหนูใหญ่และคุณชายน้อยกำลังหยอกเล่นกันสนุกสนานนางจึงไม่อยากขัดจังหวะ เมื่อกู้หยวนเหิงพบว่าตนถูกพบแล้วก็เดินออกมาทำให้ชุยชุยที่เห็นหน้าตาเขาชัดเจนพูดเสียงหลงว่ากู้จ่างสื่อเป็นท่านหรือคุณหนูใหญ่ชุยชุยรีบมองกลับไปที่คุณหนูใหญ่ ในความเข้าใจของนางกู้หยวนเหิงก็คือกูเหยียสองซึ่งเป็นคนรักของคุณหนูใหญ่แต่เยี่ยนอีกลับจำกู้หยวนเหิงไม่ได้เพราะในคืนนั้นเยี่ยนอีจำได้เพียงในตอนนั้นความทรงจำของเยี่ยนจืออีพลันหายไป นางเองก็บังเอิญมาจุติบนโลกในจังหวะนั้นพอดีแต่เพราะพลังวิญญาณอ่อนแอเกินไปจึงรู้สึกสับสนวุ่นวายมากนางจึงจำหน้าตาของชายคนนั้นไม่ได้เยี่ยนอีจึงมองกู้หยวนเหิงอย่างตั้งใจทำให้สาวใช้ลอบถอนหายใจ คิดว่าเป็นเพราะเยี่ยนอีไม่ได้เจอเขามานานและคิดถึงเขามากแท้จริงแล้วก็ยังคงชอบเขาดังเดิมเยี่ยนอียิ่งมองยิ่งสงสัยกู้หยวนเหิง แม้การเรียกกู้หยวนเหิงเช่นนี้จะแปลกไปแต่เขาก็ขานตอบอย่างอ่อนโยน น้องจื่ออีทว่าเยี่ยนอีกลับพูดอย่างมั่นใจว่าเจ้าไม่ใช่พ่อของเด็ก ตอนที่ 6 โดนเจ้าก้อนน้อยกอดรักใครไม่ได้อีก กู้หยวนเหิงรอยยิ้มบนใบหน้าค่อยๆจางลงความอ่อนโยนค่อยๆสลายเขามองแม่นางเจิดจรัสดั่งทินกรงดงามกว่าดอกไม้ในช่วงวสันตฤดูตรงหน้าอย่างหมดคำพูดส่วนเยี่ยนอีเอง เมื่อยืนยันว่ากู้หยวนเหิงไม่ใช่พ่อของลูกแล้วนางก็ไม่มองเขาอีกเลย ถึงแม้ว่าในความทรงจำของนางจะมีภาพเกี่ยวกับคนคนนี้ทะลักออกมามากมายก็ตามแต่นางก็ไม่สนใจจื่ออี กู้หยวนเหิงทนกับความเฉยเมยเช่นนี้มิได้จื่ออีเจ้ายังรักข้าอยู่หรือไม่กู้หยวนเหิงกลืนคำพูดหลังจากนั้นที่เกือบหลุดปากถามออกไปจากนั้นก็เปลี่ยนเรื่องพูดยาพยัคฆ์ของเจ้าช่างวิเศษนักเมื่อก่อน ขอเพียงเขาพูดชมเชยเล็กๆน้อยๆเยี่ยนจื่ออีก็มักจะมอบสิ่งของที่ตนรักและหวงแหนทั้งหมดให้กับเขาครั้งนี้ก็น่าจะเป็นเช่นนั้นคุณหนูใหญ่ห้ามให้ยาพยัคฆ์นะเจ้าคะ กู้หยวนเหิงคุณหนูใหญ่ ท่านดูสิคุณชายน้อยชอบสำนักมากเพียงใดหากท่านให้ยาพยัคฆ์ไปผู้อาวุโสใหญ่และคุณหนูชิงถังต้องไล่ท่านและคุณชายน้อยออกจากสำนักแน่เจ้าค่ะ ชุยชุยรีบอธิบายราวกับคนรู้ดีกู้หยวนเหิงคุณหนูใหญ่ ท่านลองคิดดูเมื่อครู่นี้ผู้อาวุโสจะยัดเยียดให้ท่านต้องโทษทรยศสำนักแล้วหากไม่ใช่เพราะความเก่งกาจของยาพยัคฆ์เขายังจะช่วงชิงตำแหน่งเจ้าสำนักและไล่ครอบครัวของท่านออกจากสำนักไป หากทำเช่นนั้นท่านเจ้าสำนักก็จะไม่สามารถช่วยท่านและคุณชายน้อยได้อีก ได้โปรดท่านไตร่ตรองทันทีที่ชุยชุยนึกถึงความลุ่มหลงที่เยี่ยนจื่ออีเคยมีให้ชายผู้นี้นางก็พรั่งพรูความชั่วร้ายทั้งหมดอย่างอดกลั้นไม่ไหวนางไม่สนใจสีหน้าของกู้หยวนเหิงที่โกรธจนหน้าดำหน้าแดง เห็นชัดว่าเขาโมโหคำพูดห้ามปรามของนางแต่พยายามซ่อนความโมโหแค้นเคืองไว้เจ้ากู้หยวนเหิงกำลังจะตำหนิบ่าวรับใช้ปากดีคนนี้เพื่อให้นางหยุดพูดจาเหลวไหลและใส่ร้ายคนบริสุทธิ์อย่างเขาแต่แล้ว เยี่ยนอีก็พูดขึ้นอย่างจริงจังว่าช่วยช่วยวางใจเถิดข้าไม่ให้หรอกทันใดนั้นกู้หยวนเหิงก็โมโหจนควันออกหูเพราะท่าทีเช่นนั้นของเยี่ยนอีทำให้เขารู้ว่านางรู้แต่แรกแล้วว่าเขาต้องขอทั้งที่จริงๆแล้วเขามิได้อยากขอเพียงแค่อยากดู เท่านั้น เมื่อคิดถึงตรงนี้กู้หยวนเหิงก็ฝืนกลั้นความโมโหไว้ในใจพยายามพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่าจื่ออีเจ้าอย่าได้เข้าใจผิดไปข้าเพียงแค่ชื่นชมยาพยัคฆ์ที่เจ้าได้นำออกมาก่อนหน้านี้เท่านั้น เยี่ยนอีตอบส่งกู้หยวนเหิงดูก็รู้ว่านางไม่เชื่อ เขาโกรธจนแทบจะไม่สามารถคงท่าทางสุภาพอ่อนโยนไว้ได้อีกแต่เมื่อเขาคิดได้ว่านั่นคือยาพยัคฆ์ที่แม้แต่ปรมาจารย์วิญญาณสำนักชางอูยังตกตะลึงเขาจึงต้องแสร้งทำน้ำเสียงอ่อนโยนพูดต่อไปว่าจื่ออี ไม่ทราบว่าเจ้าได้ยามาจากไหนหรือกู้หยวนเหิงในตอนนี้ยังคงมั่นใจว่าน้องจื่ออีของเขาจะต้องบอกความจริงแต่แล้วจู่ๆเสียงฝีเท้าวุ่นวายพร้อมกับเสียงตะโกนบุกเข้ามาในเรือนเยี่ยนจื่ออี ไปหอผู้อาวุโสกับข้าเดี๋ยวนี้ที่ประมุขหอสัตว์บรรพการต้องรีบรุดไปหอผู้อาวุโสเพราะข้อสงสัยของเยี่ยนอู้อาจทำให้ผู้อาวุโสรองผู้มีอำนาจในหอผู้อาวุโสสงสัยได้ว่ายาพยัคฆ์ในมือของเยี่ยนจืออีนั้น เกรงว่าจะเป็นสมบัติของสำนักอยู่แล้วแต่ถูกเยี่ยนชิงแอบนำไปให้บุตรสาวสุดที่รักของตนในเมื่อเยี่ยนจืออีอายุยังน้อยนักยาชั้นยอดอย่างยาพยัคฆ์หากจะบอกว่านางหนูน้อยอย่างนางปรุงเอง ก็ไม่มีน้ำหนักมากพอที่จะเชื่อนักแต่อย่างน้อยจนถึงตอนนี้ก็มีเพียงท่านประมุขแห่งหอสัตว์บรรพการคนเดียวเท่านั้นที่เชื่อเมื่อเป็นเช่นนั้น ยอดฝีมือจากหอราชทัณฑ์ที่มายืนอยู่ตรงหน้านี้ต่างมองเยี่ยนอีเป็นคนร้ายเพียงเพราะคำสั่งของเยี่ยนอู้สีหน้าและน้ำเสียงของพวกเขาย่อมไม่เป็นมิตรนักทำเอารังสีรอบตัวเมื่อยเอ๋ยเย็นเยือกลงทันที กู้หยวนเหิงที่อยู่ข้างๆรู้สึกสะท้านเขารับรู้ได้ว่าพลังของสาวใช้ชุดดำคนนี้อยู่เหนือเขา แต่เป็นไปได้อย่างไรเขาเป็นถึงจ่างสื่อแห่งต้าซย่าพลังของตนย่อมอยู่เหนือชั้นแก่นวิญญาณยุทธแล้ว ทั้งยังเป็นดาวเด่นในหมู่คนรุ่นเดียวกันด้วยแต่สาวใช้ชุดดำคนนี้กลับดูเด็กกว่าเขาเสียอีกกู้หยวนเหิงชะงัก ชุยชุยที่อยู่ข้างๆก็ตื่นตกใจกับขบวนคนจากหอราชทัณฑ์เหล่านี้ เจ้าตัวน้อยไม่พอใจแล้วเขาไม่พอใจจึงส่งเสียงร้องดังกว่าผู้คนที่แห่กันมาเพื่อแสดงให้เห็นว่าตนนั้นไม่พอใจฮึ่ม เยี่ยนอีขมวดคิ้วงามของตนก่อนจะพูดโดยไม่ต้องคิดว่าไม่ไป